สำหรับผู้ถือพานธูปเทียนแพ
นายณัฐพัฒน์ศรีเทา
เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะคะผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทอง นางสาววรรณภาปักเขตานัง นายสุภาวัน
ภาวัน อุทักษ์ศรี
ผู้ถือรูปในหลวง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนางสาว อัน อันสิถาสายโยธา นางสาวจุฑามาศมะสิริยานันท์ นี้นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ผู้ร่วมขบวนคณะคุณครูจากโรงเรียนศรีอรุณวิเศษภูมิและกลุ่มสตรีคุ้มวัดป่าขนเมือง แต่งกายด้วยชุดจิตรดาสีเหลืองและชุดผ้าสาเกตผ้าชุดผ้าบุญ สวยงามมากนะคะ ค่ะชาวไทยเรานะคะแสดงออกด้วยความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ร่วมสืบสานประเพณีงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา อำเภอเสรภูมิพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอเสรภูมิและหน้าหมวดทางหลวงเสรภูมินะคะจุดให้คะแนนกรรมการจะมีด้วยกันสองจุดนะคะจุดแรกคือหน้าหมวดทางหลวงเสรภูมิและก็จุดที่สองคือ ที่ว่าการอำเภอเสรภูมินะคะถ้าหากว่าท่านใดพลาดชมขบวนใด หรือว่าท่านต้องการที่จะชมเพิ่มเติมนะคะสามารถรับชมได้ทั้งสองจุดนะคะแล้วก็ที่เพจ เฟซบุ๊ก ของเทศบาลตำบลเสรภูมิค่ะ สำหรับการเตรียมการจัดการประกวดแข่งขัน ริ้วขบวนของเรานะคะเชื่อว่าทุกคุ้มวัดนะคะเตรียมตัวมาเป็นเดือน หรือว่าเป็นปีนะคะ เพื่อความอลังการและก็ยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอเสลภูมิของเรานะคะ และก็ยังมีขบวนธงชาตินะคะผู้ถือธงก็จะเป็นนักศึกษาวิชาทหารสามสิบเจ็ดนายด้วยกันนะคะที่ร่วมถือขบวนขบวนธงชาติขบวนธงสัญลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานะคะ
เจ้าเมืองงามชื่นชมพระนิคมบริรักษ์เชิญชวนญาติมิตรมาบ้านแดนมารวมบ้านบางเสลภูมิที่พำนัก คักบ่ใหญ่ไฟสาวขึ้น บ้านไทยบ้านเชียงหวางร่วมบุญสร้างทางทำกิน อุดมทั่วแดนดินสร้างเมืองมา สดใส ปีสองสี่ห้าเจ็ดเมืองร้อยเอ็ดสุขอำไพ เสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธารา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานพงพนาแดนดินถิ่นธาราแผ่นดินทองปองสุขี โรงเรียนเพียรมิ่งมิตรศรีอรุณวิจิตรภักดี สืบสานประเพณีวิรันตีปีวารา เรียนดีกีฬาเด่นวินัยเน้นงามจัญญาความรู้ผู้พัฒนาพ่อเฉลียวกลมเกลียวกันสร้างสัมพันธ์ ฮักกัน บ่คลาย ลนา ปีสองสี่ห้าเจ็ดเมืองร้อยเอ็ดสุขอำไพ เสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธารา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานภูมิพนา แดนดินถิ่นธาราแผ่นดินทองปองสุขี โรงเรียนเพียงหนึ่งมิตรศรีอรุณวิจิตรภักดี สืบสานประเพณี วิรันดีปีวารา เรียนดีกีฬาเด่นวินัยเน้นงามจัญญา ความรู้ผู้พัฒนาข้อเฉลียวกลมเกลียวกันสร้างสัมพันธ์ ฮักกัน บ่คลาย เสลภูมิภูมิรุ่งเรืองภูมิประเทืองภูมิเมืองหิน ภูมิฟ้าภูมิแผ่นดินภูมิใจถิ่นภูมิพนา ภูมิยังภูมิลำชีภูมิถิ่นที่ภูมิศิลาภูมิธรรมภูมิปัญญาภักดีชาติศาสตร์ภูมิ เสลภูมิลุ่มน้ำใหญ่สุดกว้างไกลยันลำชี สืบสานประเพณีแผ่นดินธรรมนำสนองประวัติบันทึกไว้สุดยิ่งใหญ่ใจปรองดองกรมการด้านปกครองหลวงจุมพลภักดี มา เก็บสวยอากรฐานเห็นเกลื่อนคลานท้องทุ่งนาป่าใหญ่ใกล้ธาราดงตรงต้นบึงดอนมีปีสองสี่สองสองโปรดเกล้าครองตั้งธานีเสลภูมินิคมบุรีหลวงจุมพลชนสุขสม ขึ้นตรงต่อกาฬสินธุ์ปกครองถิ่นคนนิยมเจ้าเมืองน้ำชื่นชมพระนิคมบริรักษ์เชิญช วนญาติมิตรมาบ้านแดดมารวมบ้านบาเสลภูมิที่พำนักขันได้ใหญ่ไปสร้างหิน บ้านไผ่บ้านเชียงหวางร่วมบุญสร้างทางทำกิน อุดมทั่วแดนดินสร้างเมืองมาพาสดใส ปีสองสี่ห้าเจ็ดเมืองร้อยเอ็ดสุดอำไพ เสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธารา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานภูมิพนาแดนดินถิ่นธาราแผ่นดินทองปองสุขี โรงเรียนเพียรมิ่งมิตรศรีอรุณวิจิตรภักดี สืบสานประเพณี มิรันตีปีวารา เรียนดีกีฬาเด่นวินัยเน้นงามจัญญา ความรู้คู่พัฒนาพอเฉลียวกลมเกลียวกันสร้างสัมพันธ์ ฮักกัน บ่คลาย